ต่อกันที่เอสเทอร์นะคะ เอสเทอร์เขาจะพบมากในธรรมชาติค่ะ มีกลิ่นหอมที่พบในผลไม้แล้วก็ดอกไม้นะคะ ก่อนที่จะไปเรียนเรื่องเอสเทอร์ อันดับแรกเราต้องจำหมู่ฟังก์ชันให้ได้ก่อน หมู่ฟังก์ชันของเอสเทอร์คือ C พันธะคู่ O ขีด O แล้วก็ R เจอ R ก็ใส่ R ดังนั้นประกอบด้วย 2 ส่วนค่ะ ส่วน R กับส่วนหมู่ฟังก์ชัน ซึ่งเวลานั้นเราอาจจะไปเจอหน้านี้ก็ได้นะ R R แล้วก็ C พันธะไอ COOR ไปเลยหรือ R C O ห้อย 2R เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูอาจจะเจอแบบนี้ CH3 C พันธะคู่ O ขีด O CH3 หรืออาจจะไปเจอแบบนี้ก็ได้ CH3 COO CH3 หรือ CH3 CO ห้อย 2 CH3 แบบนี้ก็ได้ ถือว่าเป็นสารชนิดเดียวกันหน้าเดียวกันแค่ไม่แตกพันธะคู่ออกเฉยๆ โอเคนะคะ ทีนี้ เรามาดูที่ R ค่ะ ฝั่งของ R เนี่ยเป็นฝั่งที่ไม่มีขั้วเหมือนเดิมนะ มีขั้วค่ะ เมื่อไม่มีขั้วมันก็ต้องมีแรงระหว่างโมเลกุลคือแรงลอนดอนค่ะ ต่อไปฝั่งของหมู่ฟังก์ชันเป็นฝั่งที่มีขั้วค่ะ มีขั้ว ดังนั้นก็ต้องมีแรงระหว่างขั้วค่ะ ถามเกิดพันธะไฮโดรเจนไหมคะ เกิด H bond ไหมคะ ไม่มีนะ ไม่มีพันธะไฮโดรเจน ดังนั้นเขามีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล2แรงค่ะ 2แรงนะ นั่นคือแรงลอนดอนแล้วก็แรงระหว่างขั้ว โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวย้อนไปที่ตัวกรดอินทรีย์ กรดอินทรีย์เขาจะมีหมู่ฟังก์ชันเป็น ขีด C พันธะคู่ O ขีด OH ใช่ไหมคะ ตรงนี้คือ R กรดอินทรีย์ของเรามีกี่แรงนะคะ 3 แรงนะ 3 แรงเราเล่าไปแล้ว คุณครูยกตัวอย่างกรดอินทรีย์สักตัวหนึ่งค่ะ CH3 CH2 C พันธะคู่ O ขีด OH คาร์บอนทั้งหมดคาร์บอน 3 ตัวนะ 1 2 3 ใช่ปะไฮโดรเจนค่ะ 3 เป็น 5 เป็น 6 ไฮโดรเจน 6 ตัว O 2 ตัวคุณครูจะลองดูตัวนี้นะคะ คาร์บอน 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว คาร์บอน 3 ตัว ไฮโดรเจน 3 กับ 3 เป็น 6 ค่ะ ออกซิเจน 2 ตัว เฮ้ สูตรโมเลกุลเขาเหมือนกันเลยนะ สูตรโมเลกุลเขาเหมือนกันเลย แต่สูตรโครงสร้างต่างกัน แสดงว่าเอสเทอร์กับกรดอะไรนะคะ กรดอินทรีย์หรือกรดคาร์บอกซิลิกของเรานี่เป็น ไอโซเมอร์กันค่ะ เป็นไอโซเมอร์กันนะคะอ่ะต่อไปค่ะ การเรียกชื่อของเอสเทอร์ การเรียกชื่อของเอสเทอร์ มันต้องแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มค่ะ มันต้องแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม เดี๋ยวคุณครูจะสอนแบบง่ายๆไปเลยเอสเทอร์เช่น CH3 C พันธะคู่ O แล้วก็ขีด O CH3 เวลาเราเรียกชื่อเอสเทอร์ให้แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม แบ่งกลุ่ม O ค่ะ O พันธะเดี่ยวกับ O พันธะคู่ค่ะ ถ้าฝั่ง O พันธะเดี่ยวให้เราลงท้ายด้วย YL ค่ะ ถ้าฝั่ง O พันธะคู่ให้เราลงท้ายด้วย enoate ค่ะ enoate เวลาอ่านให้เอาฝั่งพันธะเดี่ยวขึ้นก่อนแล้วค่อยตามด้วยพันธะคู่ เช่นตอนนี้ฝั่งพันธะเดี่ยวมีคาร์บอน1ตัวค่ะ 1 ใส่เม็ดไว้นะ แล้วเติม YL เข้าไปอ่านว่าเมทิลโอเคไหมเนาะต่อไปฝั่งพันธะคู่มีคาร์บอน2ตัวใส่ S ไว้ค่ะแล้วเติม enoate enoate อ่านว่าเมทิลเอทานโอเอตโอเคเนาะเมทิลเอทานโอเอตค่ะง่ายไหมง่ายนะ แค่แบ่งตรงฝั่งพันธะเดี่ยวกับฝั่งพันธะคู่ค่ะอีกสักตัวหนึ่งเพื่อเพิ่มความเข้าใจ CH3 CH2 C พันธะคู่ O ขีด CH2 CH3 แบ่งเหมือนเดิมค่ะโอลืมใส่ O นะ O ตรงนี้ละกันฝั่งพันธะเดี่ยวกับฝั่งพันธะคู่เอาพันธะเดี่ยวขึ้นก่อนพันธะเดี่ยวลงท้ายด้วย YL คาร์บอน2ตัวใส่เม็ดไว้เอ้ยใส่ S ไว้ค่ะขอโทษที คาร์บอน2ตัวใส่ S ไว้ค่ะแล้วเติม YL เอทิลฝั่ง O พันธะคู่ค่ะใส่ enoate ลงท้ายด้วย enoate เนาะ ลงท้ายด้วย enoate คาร์บอน3ตัวใส่ pro ไว้ค่ะ PORP แล้วเติม enoate ลงไป อ่านว่าเอทิลโพรพาโนเอตโอเคนะการเรียกชื่ออย่าลืมแบ่งเป็น2ส่วนพันธะเดี่ยวกับพันธะคู่ค่ะต่อไปมาดูจุดเดือด ของเอสเทอร์แล้วก็กรดคาร์บอกซิลิกซึ่งเราพูดกันไปเมื่อกี้ว่าเขาเป็นไอโซเมอร์กันโอเคนะดังนั้นสูตรโมเลกุลเขาต้องเหมือนกันนะแต่สูตรโครงสร้างเขาต้องต่างกันเห็นไหมอย่างตัวแรก C2S CO2 กลายเป็นเอสเทอร์ได้สูตรโมเลกุลเป็นเมทิลเมทานโอเอตแล้วก็กลายเป็น กรดคาร์บอกซิลิกเป็นกรดเอทานโออิกหรือ ethanoic acid ทีนี้ดูจุดเดือดเทียบกันหน่อยถ้าเป็นเอสเทอร์จุดเดือดอยู่ที่31อ่ะแต่ถ้าเป็นกรดอินทรีย์จุดเดือดจะอยู่ที่ 107.9 อะไรจุดเดือดสูงกว่ากันกรดอินทรีย์หรือกรดคาร์บอกซิลิกมันจะสูงกว่าทำไมเพราะตัวนี้มันมี3แรงไงตัวนี้มีแค่กี่แรง2แรงไงคะตัวนี้3แรงที่ว่านั้นคือลอนดอนระหว่างขั้วแล้วก็พันธะไฮโดรเจนแต่ตัวนี้ไม่มีพันธะไฮโดรเจนจำได้ไหม แล้วทีนี้มาดูจุดเดือดของเอสเทอร์จุดเดือดเพิ่มขึ้นไหมเมื่อคาร์บอนเพิ่มขึ้นคาร์บอนจาก2ตัว3ตัว4ตัวคาร์บอนเพิ่มขึ้นเดือดก็เพิ่มไหมคะเดือดก็เพิ่มนะเดือดก็เพิ่มขึ้นแต่มันจะแตกต่างกันตามไอโซเมอร์แล้วก็โครงสร้างอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปสมบัติของเอสเทอร์ค่ะสมบัติของเอสเทอร์1ค่ะจุดเดือดและสภาพการละลายของเอสเทอร์จากตารางปรากฏว่าเอสเทอร์มีจุดเดือดต่ำกว่ากรดคาร์บอกซิลิกเนื่องจากเอสเทอร์ไม่มีพันธะไฮโดรเจนเป็นแรงยึดเหนี่ยวแต่กรดคาร์บอกซิลิกมีไงต่อไป เมื่อคาร์บอนเพิ่มขึ้นเอสเทอร์ก็จะมีจุดเดือดเพิ่มขึ้น สภาพการละลายน้ำก็จะลดลงค่ะ ต่อไปเอสเทอร์สามารถเตรียมได้จากปฏิกิริยาเฉพาะตัวนะ เวลาเตรียมเอสเทอร์ค่ะ เราจะเตรียมได้จากการนำเอากรดอินทรีย์หรือกรดคาร์บอกซิลิกมารวมกันกับแอลกอฮอล์ค่ะ ที่อุณหภูมิสูงนะคะ โดยใช้กรดซัลฟิวริกเป็นตัวเร่ง เราจะได้เอสเทอร์บวกกับน้ำ เดี๋ยวคุณครูขอเขียนสมการตรงนี้ให้ดูด้านบนนะคะ อันดับแรกเราต้องมี กรดคาร์บอกซิลิก กรดคาร์บอกซิลิกคือ R ขีด C พันธะคู่ O ขีด OH ใช่ไหมคะ บวกกันกับแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์คือ R ขีด OH แล้วจะได้ผลิตภัณฑ์เป็นอะไร เวลามันแตกตัวเป็นไอออนค่ะ มันจะแตกตัวแบบนี้นะ OH ไปไอออนลบ แสดงว่า R ต้องเป็นไอออนบวก ตรงนี้ค่ะ ไฮโดรเจนแตกตัวเป็นไอ มันเป็นกรดมันต้องแตกตัวได้ไฮโดรเจนเนาะ ไฮโดรเจนเป็นบวก แสดงว่าฝั่งที่เหลือเป็นไอออนลบ จากนั้นให้เราจับคู่บวกกับลบใหม่ บวกกับลบใหม่คุณครูขอเอาคู่หลังก่อนนะ คู่หลังคือ H กับ OH H กับ OH รวมกันเป็น H2O กลายเป็นน้ำค่ะ คู่ด้านหน้าค่ะ R ขีด C พันธะคู่ O ขีด O แล้วต้องมาต่อกับ R แบบนี้ค่ะ R ขีด C พันธะคู่ O ขีด O O ต่อกับ R ดังนั้นตรงนี้คือเอสเทอร์ค่ะ นี่คือน้ำ ดังนั้นเมื่อไหร่กรดคาร์บอกซิลิกหรือกรดอินทรีย์มารวมกันกับแอลกอฮอล์ค่ะ มันจะได้เอสเทอร์บวกน้ำจะได้เอสเทอร์บวกน้ำ เดี๋ยวคุณครูลองยกตัวอย่างให้ดู1ตัวอย่างนะคะ เช่นตัวอย่างนี้ค่ะ กรดแอซิติกค่ะ กรดแอซิติกกับเอทานอลค่ะ ทีนี้เราต้องมาดูกรดแอซิติก กรดแอซิติกเวลาแตกตัวก็จะได้ H บวกฝั่งที่เหลือเป็นลบค่ะ ส่วนเอทานอลค่ะ OH เป็นลบฝั่งนี้เป็นบวกจับคู่ใหม่ค่ะ บวกกับลบลบกับบวก โอเคนะ บวกกับลบลบกับบวก ขอคู่หลังก่อน คู่หลังคือ H กับ OH รวมกันเป็น H2O ต่อไปคู่หน้าค่ะ CH3 ค่ะ C double bond O ค่ะ แล้วก็ O ค่ะโอเคนะ และต่อด้วย CH2 ค่ะ และต่อด้วย CH3 ค่ะ อันนี้คือเอสเทอร์ที่เราเรียกว่าเอทิลแอซิเตตนะคะ บวกกับน้ำ โอเคไหม ปฏิกิริยานี้เป็นการเตรียมเอสเทอร์จากกรดอินทรีย์กับแอลกอฮอล์ มีชื่อปฏิกิริยาด้วยนะ ปฏิกิริยานี้ชื่อนี้ค่ะ ปฏิกิริยาเอสเทอริฟิเคชัน โอเคนะ ปฏิกิริยาเอสเทอริฟิเคชันเป็นการเตรียมเอสเทอร์จากกรดอินทรีย์กับแอลกอฮอล์ จะได้เอสเทอร์บวกกับน้ำค่ะ ต่อไปจะเป็นปฏิกิริยาของเอสเทอร์นะคะ ปฏิกิริยาของเอสเทอร์ที่สำคัญนะคะ ก็คือปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสค่ะ ปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสหรือไปเจออีกชื่อหนึ่งก็จะเป็นปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสอันเดียวกันนะคะ ซึ่งปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสนี้จะมีอยู่2สภาวะ สภาวะแรกคือสภาวะกรดค่ะ และสภาวะที่2คือสภาวะเบสค่ะ เอาดูสภาวะกรดก่อนนะคะ เวลาสภาวะกรดสารที่ใช้ในการเข้าทำปฏิกิริยาเขาจะใช้น้ำแทนนะคะ ใช้ H2O การไฮโดรไลซิสหมายถึงการแยกใช่ปะการแยก การสลาย การย่อยใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาแยกมาสลายมาย่อยเอสเทอร์ อันดับแรกเราต้องมีเอสเทอร์ก่อนค่ะ สูตรทั่วไปของเอสเทอร์คือ R ขีด C พันธะคู่ O ขีด OR ใช่ไหม แล้วก็บวกค่ะ บวกกับการไฮโดรไลซิส ไฮโดรไลซิสด้วยกรดก็ต้องบวกน้ำเข้าไปค่ะ บวก H2O ค่ะ ฟืบกลายไปเป็นทีนี้น้ำเวลาน้ำแตกตัวเป็นไอออนเขาจะได้ H บวกกับ OH ลบใช่ไหมคะ ส่วนเวลา อะไรนะเอสเทอร์แตกตัวก็จะได้ฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้เป็นลบค่ะ จับคู่ใหม่บวกกับลบลบกับบวกขอคู่หลังก่อนค่ะ คู่หลังคือ R กับ OH ค่ะ R ขีด OH อันนี้คืออะไร ROH แอลกอฮอล์ค่ะ คู่แรกค่ะ คู่แรกก็จะเหลือ R ขีด C พันธะคู่ O ขีด O O มาต่อกับ H ค่ะเอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ กรดอินทรีย์ ดังนั้นปฏิกิริยาไฮโดรไลซิส เอสเทอร์ด้วยกรดนะหรือด้วยน้ำของเราเนี่ยมันจะได้กรดอินทรีย์กับแอลกอฮอล์ซึ่งมันเป็นปฏิกิริยากลับกันกับเมื่อกี้คือปฏิกิริยาเอสเทอริฟิเคชันใช่ไหมเป็นปฏิกิริยาย้อนกลับกันคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูสักตัวหนึ่งเช่น CH3COOCH3 บวกกับ H2O H2O เวลาแตกตัวได้ H บวกกับ OH ลบ ฝั่งนี้ได้บวกฝั่งนี้ได้ลบจับคู่ใหม่ซะคู่หลังค่ะ คู่หลังคือ CH3OH คู่หน้าค่ะ คู่หน้าคือ CH3COO แล้วก็มาต่อกับ H ไหมกรดอินทรีย์ไหมคะกรดอินทรีย์นะ แอลกอฮอล์ไหมคะ แอลกอฮอล์ค่ะ ดังนั้นการไฮโดรไลซิสเอสเทอร์ด้วยกรดจะได้กรดอินทรีย์กับแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นปฏิกิริยากลับกันของปฏิกิริยาเอสเทอริฟิเคชันต่อไปในสภาวะเบสค่ะทีเนี้ยในสภาวะเบสเบสที่เขานิยมใช้เขาจะใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์โอเคเนาะโซเดียมไฮดรอกไซด์อันดับแรกก็มีเอสเทอร์มาค่ะ R ขีด C พันธะคู่ O ขีด OR ค่ะ บวกกับ NaOH ลงไปเลย จากนั้นค่ะ NaOH เวลาแตกตัว Na ก็จะเป็นบวก OH ก็จะเป็นลบ ตรงนี้แตกตัวเหมือนเดิมค่ะ ได้บวกได้ลบเหมือนเดิมค่ะ จับคู่ใหม่ซะจูดจูดคู่ใหม่คู่หลังหน่อย คู่หลังคือ R ขีด OH เหมือนเดิมคือแอลกอฮอล์คู่หน้าค่ะ R ขีด C พันธะคู่ O ขีด O แล้วก็ Na อีตัว Na เนี้ยรู้ไหม R ขีด C พันธะคู่ O ขีด O Na เนี่ยมันคืออะไรรู้ไหมคะ มันคือสบู่ค่ะ สบู่ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนี่แหละ ดังนั้นการไฮโดรไลซิสเอสเทอร์ด้วยเบส เบสที่เราใช้คือโซเดียมไฮดรอกไซด์จะได้ผลิตภัณฑ์เป็นสบู่ปฏิกิริยานี้มีชื่อด้วยนะ มีชื่อเฉพาะด้วย ปฏิกิริยานี้เรียกว่าปฏิกิริยาสปอน Saponification โอเคนะ saponification ยกตัวอย่างเช่น CH3COO CH3 บวกกับ NaOH กลายไปเป็น ตรงนี้เป็นลบ ตรงนี้เป็นบวกเหมือนเดิม ตรงนี้เป็นบวก ตรงนี้เป็นลบ จับคู่ใหม่ซะ อันคู่หลังได้อะไรนะ CH3OH ใช่ไหมคะ คู่หน้าค่ะ CH3COO แล้วก็ Na ตัวนี้ก็คือเป็นเกลือเนาะ เป็นเกลือที่เราเรียกว่าสบู่นั่นแหละ ต่อไปมาดูประโยชน์ของเอสเทอร์ค่ะ ประโยชน์ของเอสเทอร์อย่างที่เราบอกไปเขาพบในพวกผลไม้แล้วก็ดอกไม้เป็นกลิ่นหอมเฉพาะตัว พวกนี้ก็เอาไปผสมในอาหารได้นะคะ ต่อไป เอสเทอร์ นอกจากนั้นก็ยังเป็นส่วนผสมในน้ำยาล้างเล็บแล้วก็เป็นตัวทำละลายได้ด้วยนะคะเอสเทอร์ตัวหนึ่งชื่อว่าเมทิลซาลิไซเลตนะคะ หรือตัวน้ำมันละกำเอาไปใช้ในยาบรรเทาปวดแล้วก็แก้อาการปวดเมื่อย มันก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันด้วยเนาะ ต่อไปเอสเทอร์บางชนิดนำไปใช้ในอุตสาหกรรมเส้นใยได้ด้วย เอสเทอร์มีกลิ่นเฉพาะตัวของดอกไม้ผลไม้จึงนำมาปรุงแต่งอาหารได้ด้วย เช่นจะมีกลิ่นส้มกลิ่นสับปะรดกลิ่นดอกมะลิเอาไว้ใส่เค้กเอาไปใส่เครื่องดื่มต่างๆนะคะ นี่คือประโยชน์ของเอสเทอร์ ตอนเรียนเอสเทอร์หนึ่งสิ่งที่เราต้องจำคือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล มันมีแค่2แรงนะ ไม่ใช่3แรง มันเป็นไอโซเมอร์กันกับ กรดอินทรีย์ เวลาเรียกชื่อแบ่งออกเป็น2กลุ่มเนาะ กลุ่มแรกพันธะเดี่ยวลงท้ายด้วย YL กลุ่มที่2พันธะคู่ลงท้ายด้วย anoate จากนั้นเอสเทอร์เกิดจากปฏิกิริยาการเตรียมที่เราเรียกว่าปฏิกิริยา esterification เตรียมได้จากกรดอินทรีย์กับแอลกอฮอล์จะได้เอสเทอร์บวกกับน้ำ ทีนี้ปฏิกิริยาในเอสเทอร์มันจะมีปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสทั้งในสภาวะกรดแล้วก็สภาวะเบส กรดเป็นยังไงเบสเป็นยังไงกลับไปทบทวน และก็ประโยชน์เอาไปทำอะไรนะคะ ขอให้ทบทวนแล้วก็สนุกกับการเรียนเคมีนะคะ